บิ๊กนะครับ ตอนนี้เราอยู่รถกระบะครับ แยกย้ายกลับบ้าน งานจบ โอ้นี้ติดนะติดทางทางออกออกไม่ได้ครับ โอ้ คนเก็บของก็ต้องรอใจเย็น โอ้ย กลับบ้านนะครับ โอ้ มีโอกาสเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย